อ่าก็เป็นลูกไม้อ่าต้นที่สามนะครับ ที่ลุงยาอ่า อ่าผสมได้เมื่อปีที่แล้วนะครับอ่ากลีบสวยๆ อ่าไส้แดงๆนะครับ ก็ อ่าทรงกลมป้อมๆนะครับ ทรงกลมป้อมๆสวยมากอ่าดอกนี้ไม่เปลี่ยนสีนะครับ สีก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็อ่ะนี่นะครับ ดอกที่กำลังจะบานทรงกลมป้อมๆนะครับ ดอกดกมาก นะครับ ดอกดกมาก ก็ขนาดใบก็จะเล็กหน่อยนะครับ ขนาดใบ อ่านะครับ เนื่องจากอ่าทรงต้นและทรงดอกที่เล็กนะครับ อ่าเหมาะในการนำอ่าละอองเกสรตัวผู้ที่บานวันที่สองไปผสมกับอ่าสายพันธุ์อื่นนะครับ อ่าทรงสวยมากนะครับ อ่าต้นนี้ลุงยาก็ขายอยู่ที่ อ่าหนึ่งพันบาทนะครับ หนึ่งพันบาท ราคาที่ตั้งเอาไว้เนาะ ครับ อ่าก็ อ่าสนใจก็ inbox เข้ามาทางเพจลุงยานานาจิตตังนะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ พี ยู เอ็น วาย เอ หนึ่งห้า นะครับ ก็ นะครับ ดอกดกมากทรงสวยเลย นะครับ ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ลุงยาจะพามาชม บัวยักษ์ออสเตรเลียออสเตรเลียลูกไม้ ลูกไม้ต้นที่สามนะครับ ก็เป็นลูกไม้ไส้แดงที่ลุงยา เพาะเมล็ดเมื่อ เพาะเมล็ดได้เมื่อปีปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับ ไส้เกสรเขาจะสี สีแดงแดงเข้มมากเลย แล้วก็ เป็นสีม่วงแล้วก็ถ้าถูกแสงก็จะมีประกายสีน้ำเงินนะครับ ทรงสวยมาก ทรงนี้จะไม่เปลี่ยนสีนะครับ ก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับ ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเป็นชมพูเนาะ เอาไปผสมเกสรเอาเป็น ส่วนมากลุงยาก็จะใช้เกสรของดอกนี้นะครับ ไปผสม เป็นเกสรผู้ ก็เนื่องจากว่าเขาไม่เปลี่ยนสีนะครับ แต่ว่า เน้นที่ไส้เกสรสีแดงเข้มๆนะครับ สวยมาก ดอกดกดอกดกแล้วก็ทรงทรงกลมป้อมๆนะครับ ลุงยาก็เพิ่งจะแยก แยกมาจากหัว ต้นแรกเลยนะครับ แล้วก็มีอีกสองต้นนะ เป็นลูกไม้ไส้เกสรสีแดง ลูกไม้ต้นที่สามนะครับ ที่ ผสมพันธุ์ได้เมื่อปีก่อนเนาะ ก็เพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ทางเพจลุงยานานาจิตตังนะครับ อ่า inbox เข้ามาเนาะหรือ ไอ ดี ไลน์ พี ยู เอ็น วาย เอ หนึ่งห้า นะครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กเนาะ ก็ลุงยาตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าเอาไปเป็นเกสรตัวผู้ผสมกับ อ่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับ สีก็จะ ชัดมากเกสรจะชัดเลยนะครับ <laughs> อ่าคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ ไปแล้ว นะครับ ทรงสวยๆ